ตลอนดู Channel นะครับผม วันนี้ก็ จะพาทุกท่านนะครับมาดู นะครับ ลูกวัวแล้วก็ วัวแม่บล็อกนะครับของเกิดมีฟาร์มของเรานะครับ วันนี้นะครับก็พาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับในคอกวัวนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับ มาดูมาชมวัวนะครับ อาอยู่ในฟาร์มของเรานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เราเลี้ยงมานะครับ ถือกำเนิดจดทะเบียนฟาร์มนะครับมานะครับได้สามปีนะครับก็พาทุกท่านนะครับมา ดูนะครับ กิริยาบถนะครับหรือว่า นะครับ แม่วัวหรือแม่บล็อกนะครับวัวต้นน้ำของฟาร์มเรานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปตามดูกันครับครับ มาดูกันเลยครับผม นี่ครับก็คือช่องแรกนะครับ ช่องแรกนะครับก็คือ นะครับแม่น้ำเพชรนะครับ ตัวนี้ แม่น้ำเพชรนะครับ เป็นนะครับสาย เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับแม่น้ำเพชร นะครับ ก็ถือว่าได้ ได้ลึกนะครับ ตัวนี้แม่น้ำเพชรได้ลึกนะครับ โครงสร้างใหญ่ครับ ช่วงตัว นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในขนาด ไซส์กลางนะครับไซส์กลางเป็นวัวไซส์กลางนะครับ ไม่ได้ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับวัวไซส์กลาง แม่น้ำเพชรนะครับก็ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นระบบ นะครับ ภายในนะครับ หรือว่าข้างนอกนะครับ เป็นแม่วัวที่เป็นแม่บล็อกของเกิดมีฟาร์มเราได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อ่ามาอยู่กับเราได้ นะครับ สองปีแล้วนะครับ ให้ลูกนะครับหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูลูกเขาด้วยนะครับ แล้วก็ที่ อยู่ในท้องผสม เค เอฟ หกแปด นะครับ เจ้ากาเลตนะครับ เค เอฟ หกแปด นะครับ ผสมไว้นะครับ ก็ ตัวนี้ จะครบกำหนดคลอดนะครับ วันที่เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้แต่ว่าตอนนี้น่าจะ วันที่ยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าเมษายนจะเข้าเก้าเดือนเก้าเดือนเต็มนะครับแม่น้ำเพชร เนาะเดี๋ยวผ่านไปก่อนนะครับ ไปดูตัวต่อไปครับผมกินหญ้า นะครับไม่ให้ขาดครับหญ้าฟางนะครับ ต่อไปตัวนี้ครับ เออตัวนี้ ตัวนี้ แม่ ในใบเพชรเขาก็ชื่อ อ่า ดี บี สองร้อยครับนานา ดี บี สองร้อยนะครับแต่ผมมาตั้งให้ก็คือตั้งใหม่นะครับ ชื่อว่า แม่นับตังนะครับ อ่า แม่นับตังนะครับตอนนี้ผสมไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะไม่รู้ว่าจะผ่านรอบ ที่สองหรือเปล่านะครับแต่รอบแรกผ่านแล้วนะครับ อ่า แม่นับตังครับรอบแรกผ่านไปแล้วนะครับ ถือว่านะครับ ให้กำเนิดลูกหรือจ่ายลูกนะครับได้ ได้ดีนะครับได้สวยเลยทีเดียวนะครับตัวนี้แม่ นับตังนะครับเป็นแม่เลือดร้อยนะครับกำเนิดลูกออกมาแล้วนะครับได้ เจ็ดเดือนนะครับเลี้ยงลูกดีมากนะครับ ลูกตัวใหญ่มากจะเท่าแม่แล้วนะครับลูกก็เป็นลูกเลือดร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูลูกกันนะครับอ่าตอนนี้กำลังกินหญ้าอยู่นะครับ โครงสร้างดีครับตัวนี้ได้ ยาวนะครับไซส์กลางกันครับ นะครับความลึกก็ยังถือว่าสู้แม่น้ำเพชรตัวนู้นไม่ได้ครับความลึกเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ นี่ครับคอกก็ ตอนเช้าต้องเก็บครับเก็บมูลของเขาหรือว่าขี้ของเขานะครับ ตัวนี้ นะครับก็คือ แม่นับแม่พารวยนะครับ สิบหกนี้จะครบเก้าเดือนเต็มแล้วก็นะครับ จะรอดูว่าเขาจะคลอดวันที่เท่าไหร่นะครับ นะ นะครับนี่ครับวัวเก้าเดือนเต็มครับ วันที่สิบหกครับจะเข้าเก้าเดือนเต็มครับนี่ แม่พารวยนะครับ เป็นลูกคอกนะครับแม่เขาได้ขายไปแล้วนะครับนานแล้วนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ กำลังกินหญ้ากันเลย ตัวนี้ครับ เจ้าปาเชโร่ครับนี่ครับเป็นลูกชายของแม่น้ำเพชรครับ นู่นครับตัวแรกที่ผมถ่ายดู ครับ เป็นลูกชายของแม่น้ำเพชรนี่ครับที่ผมบอก ได้แม่มาเต็มๆครับโครงสร้างได้พ่อครับก็คือซูเปอร์เอ็กซ์ครับผมนี่อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ โอ้ยผมให้ดูนะครับ อ่า สนับสนุนช่องด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ นะครับตอนนี้ คนติดตามหรือว่า นะครับ จำนวนผู้ชมยังน้อยอยู่เลยนะครับอยากให้ถึง หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อไปนะครับอ่ะ จะได้มี นะครับเป็นกำลังใจในการซื้อ นะครับ ไม้กันสั่น สามก้านมาใช้นะครับตอนนี้ตอนนี้ใช้ไม้ ไม้ถือธรรมดาปกตินะครับผม นี่ครับเจ้าปาเจโร่ครับผม อ่าโครงสร้างดีครับเป็นลูกพ่อซุปเอ็กครับ แม่ก็คือแม่น้ำเพชรครับ เอส เค ห้าสองศูนย์ครับผม โอเคครับไปดูกันต่อครับ อ่าตัวนี้ครับผมนี่แหละครับลูก ของ แม่นับตังครับหรือว่าชื่อในใบเพชรก็คือนานา ดี บี สองร้อยครับผม ตัวนี้ก็คือตัวแรกลูกลูกคอกของฟาร์มเราเลยนะครับเกิดมีฟาร์มนะครับเห็นไหมครับ เค เอ็ม ห้า นะครับ เกิดมีฟาร์มนะครับโลโก้ของเรานะครับตัวนี้เลือดร้อยครับผมเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ ถือกำเนิดโดย นะครับ แม่ ดี บี สองร้อย นะครับ นี่ของค่าย ดี บี ครับผม อ่าตัวนี้ครับผม ไม่ต้องพูดถึงครับเพิ่งเจ็ดเดือนครับผม แม่ให้ นะครับ โครงสร้างมาดีครับผมได้ทั้งพ่อได้ทั้งแม่นะครับ สวยครับเพิ่งเจ็ดเดือนครับ โบทเต็มที่ครับผมกล้ามเนื้อนี่ครับ มาเต็มครับผม เค เอ็ม ห้า ถือจดทะเบียนครับศูนย์หนึ่งนะครับส่งใบจดทะเบียนไปแล้วนะครับเพศเมีย ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ อ่าตัวนี้ตัวนี้ ขายไปแล้วนะครับถือว่าขายในราคาที่ ทุกคนนะครับนำไปต่อยอดได้เนาะนะครับเราไม่ได้ขายแบบแพงอะไรจนแบบเหมือนฟาร์มใหญ่ๆนะครับเพราะว่าพันธุกรรมเราเราก็ต้องดูพันธุกรรมด้วยแต่แต่ทุกวันนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เลือดร้อยหายากครับ นะใครได้ไปก็โชคดีนะครับ น้องที่อยู่สารคามครับ นะจะมาเอาวันที่สิบเจ็ดนะครับผมเราปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะเก็บไว้นะครับเป็นลูกคอกอีกตัวหนึ่งแต่ว่ามีคนชอบคนอยากได้เราก็ต้องจัดให้ครับผม มาแล้วครับนี่ครับ อ่าไปดูกันต่อครับ ตัวนี้ แม่ตัวนี้แม่เพิ่มพูนครับ อ่าเพิ่มพูน ตัวนี้เพิ่มพูนครับ อืมเป็น คุณแม่นะแล้วนะครับท้องแล้วนะครับแม่เพิ่มพูนนะครับผม แม่เพิ่มพูนนะครับ อ่าตัวนี้ท้องแล้วนะครับ ได้แปดเดือนกว่าครับไล่กันเลยนะครับสามตัว จะคลอดไล่ๆกันเลยนะครับตัวนี้ ฟาร์มเรานะครับเกิดมีฟาร์มเนี่ยครับสามตัว ตัวนี้เป็น สาย เอส เค ห้าสองศูนย์ นะครับอยู่ในท้องผสม เค เอฟ หกแปด ไว้นะครับ นะ ลองดูซิว่า แม่ตัวนี้โบ๊ทอยู่แล้วเราใส่ เค เอฟ หกแปด เจ้ากาเล็ตให้สีดีอยู่แล้วนะครับดูลูกดูลูกออกมาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เนาะ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อนะครับในคอกเนาะ อ่ะนะครับผมพามาดูในคอกเลยนะครับผม นี่ครับ วัวตัวนี้ได้ความยาวนะครับได้ความยาวแล้วก็โครงสร้างใหญ่ครับแต่ความลึกยังไม่ค่อย ได้เท่าไหร่นะครับผสม เค เอฟ หกแปด ไปนะครับคุณแม่ ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องโบ๊ทมาเต็มนะครับผม มาเต็ม นี่ครับผมให้ดูหา ครับสวัสดีครับ คุณแม่เพิ่มพูนนะครับนี่ครับท้องแปดเดือนกว่าแล้วนะครับ ท้องแปดเดือนกว่าแล้วเนาะ ครับตัวใหญ่มากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปครับ อ่ามาดู ตัวต่อไปครับในคอกนี่ครับไฮไลท์ของฟาร์มเราครับ เป็นตัวแรกของฟาร์มเรานะครับนี่ ตัวนี้ชื่อว่า น้อง ถุงทองนะครับ นี่ครับโลโก้ครับ KM ห้า นะครับเลขจดทะเบียนศูนย์หนึ่งครับตัวนี้ KF สามหนึ่ง ครับลูก KF สามหนึ่ง นะครับไฮไลท์ของเราเลยนะครับตัวนี้ เราก็ได้ปล่อยไปแล้วนะครับนะ โครงสร้างดีครับตัวนี้ครับ บั้นท้ายอะไรเขาได้เลยนะครับผม ดูครับดูโคนหางใหญ่มากนะครับ นี่ครับโคนหางใหญ่มากเนาะเชื่องครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับตอนนี้อยู่ในช่วง หย่านมนะครับเจ็ดเดือนแล้วนะครับผมนี่มาดู ไฮไลท์ของฟาร์มเราเหมือนกันครับตัวนี้เพศผู้ครับเจ้าปาเจโร่ครับผม ดูท้ายยกครับปาเจโร่ หน้าหล่อครับเหมือนพ่อได้หน้า โครงสร้างเหมือนพ่อครับหน้าหล่อเหมือนพ่อนะครับ กระดูกกระดูกได้ได้พ่อเต็มๆครับหน้าได้พ่อแต่ว่าโครงสร้างได้ทางแม่ครับสีผิว สีผิวได้ทางแม่ครับผมให้ดู โอเคครับ ตัวนี้เนาะ อ่าตัวนี้คุณแม่ ของเจ้าถุงทองนะครับที่อยู่ฝั่งนู้นอยู่ในช่วงหย่านมนะครับ หลายๆฟาร์มก็ นะครับหย่านมตอนห้าเดือนนะครับลูกห้าเดือน หรือบางฟาร์มก็หย่านมตอนลูกหกเดือนนะครับ แต่ฟาร์มของเราครับก็ เราให้เลยครับผมเจ็ดเดือนครับผม เนาะ เจ็ดเดือนโอ้ชอบไม่เก่าแป๊บนึงตัวเล็ก นี่ครับตัวนี้ แม่ นับตังค์ครับผม ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบครับ อ่าเราผสม เค เอฟ สามหนึ่ง เหมือนกันครับอยากดูว่า ถ้าผ่านรอบแล้วเราติดแล้วเราอยากรู้ว่าลูก ตัวต่อไปครับตัวที่สอง นะครับ จะออกมาเป็นโครงสร้างยังไงหรือจะดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับตัวนี้เนาะ นะครับอยู่ในช่วงหย่านมนะครับนะตัวนี้ มาดูแม่น้ำเพชรบ้างครับนี่ ให้ลูกดีครับ ปีต่อปีเลยนะครับนะ โครงสร้างใหญ่ครับสูงครับ นี่ครับได้ลึกครับ อ่าแม่น้ำเพชรแต่แม่น้ำเพชรเสียอย่างเดียวก็คือโบ๊ทมาไม่เยอะครับ สีนะครับ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราเลยตัดสินใจผสมเจ้า เค เอฟ หกแปด ครับ เจ้ากาเลตนะครับเจ้ากาเลตให้สีดีนะครับเราก็เลยตัดสินใจนะครับผสม เค หกแปด นะครับตอนนี้โอ้ย วันนี้แปลกๆนี่ครับยี่สิบเก้าก็เข้าเก้าเดือนเต็มแล้วครับจะไล่ๆกันครับ แม่พารวยครับผม ครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปนะครับ แค่เอื้อมมือลงไปกดกระดิ่งปิ้งนะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนหรือว่าเอื้อมมือไปกดอีกที่นึงก็จะเป็นการนะครับกดติดตามช่องของเรานะครับให้เราได้ นะครับ มีกำลังใจนะครับในการ คิดค้นนะครับทำสาระดีๆมาให้กับแฟนๆช่องของเราครับสวัสดีครับ